อะไรถึงหล่อ อ่า
Wow.
จริงๆแล้วกินอะไรที่มัน กินอะไรก็ไม่หล่อหรอกครับถ้า ถ้า <laughs> ตอบยากกินอะไรถึงหล่อ
<laughs> ยังไงอะ เอาเถอะ เอาเถอะเอาเถอะผมเกิดมาหล่ออะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็จริงๆไม่ก็กินอะไรง่ายๆเลยครับก็คือพยายามแบบไม่กินอะไรที่มันไม่ดีอ่ะอย่างเช่นมันบ้างทอดบ้างอะไรเงี้ยพยายามกินอะไรดีๆแล้วก็ เราก็ไม่ได้หล่อเท่าไหร่หรอกนะ
เฮ้ยถามว่ากินอะไรแล้วหล่อเนี่ยเขาตอบยาก มันก็จะพูดอะไรมันก็พูดยากอ่ะคราวนี้ลองถามบ้างก็ได้ว่ากินอะไรแล้วไม่หล่อ
โอ้กินอะไรแล้วไม่หล่อเนี่ยเยอะครับกินที่ไม่หล่อเนี่ยมีทั้งเค็มเนี่ยกินก็ไม่หล่อ ไขมันพวก ไอ้พวกหมูสามชั้นเนี่ยตัวดีเลยตัวเนี้ยตัวดีเลยกินแน่นอน
อุ้ย ชอบมาก
หมูสามชั้นเนี่ยน้ำมันพวกไขมันต่างๆเนี่ยก็ไม่ดีอย่างเงี้ยไม่ควรนะครับแต่ก็คือกินนิดๆหน่อยๆได้แต่อย่ากินเยอะก็คือกินอะไรที่มันมากไปมันก็ทำให้ไม่หล่อไม่สวยมานะครับมันจะมีพวกทำให้แก้มอย่างเงี้ยมันจะไม่ firm มันจะแบบ บวมอ่ะบวมแล้วเหมือนคนฉุกน้ำอ่ะ
โอ้โห
ยิ่งแก่นี่ยิ่งหนักเลยนะ
โอ้โหอย่าหันมาทางพี่คำว่าแก่
โอ้ย
เฮ้ยอาหารมาแล้วอ๋อนี่เขาอันนี้ใครสั่งพี่โป๊ปสั่ง
โอ้โห เนี่ยแหละของผมเนี่ยแหละฮะ
โอ้โห
เนี่ยสมมุติว่าอย่างเงี้ย
อ่ะอ่ะ
อย่างเงี้ยสมมติอย่างเงี้ยใช่ไหม
ขยับขยับขยับ
เนี่ยไขมันอย่างเงี้ยครับ
อือหือ
ผมก็จะไม่ซดเลยใช่น้ำ
ให้นกก็ได้
อย่าซดน้ำ
เธอกินแต่หมูแล้วเดี๋ยวฉันกินน้ำ
เนี่ยอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
อย่างเงี้ยไม่ควรกินนะอ่ากิน
วิจะดีเหรอ อือหือ
อย่างเงี้ยไม่ควรกิน ให้คนอื่นกินได้
คือจะบอกว่า ซอสเนี่ย เค็มมาก แต่ว่ามันหวานเพราะพี่โป๊ปป้อน
โอ้โห
Okay.
Meet and Eat เจอใครก็ชวนกันไปกินข้าวนะครับ กินให้อร่อยนะครับ